สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงพ่อเกษมออกวัดพลับพลานนทบุรีปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อีกหนึ่งเหรียญดีพิธีใหญ่ เจตนาการจัดสร้างดีนะครับ ที่ระลึกในการจัดสร้างอุโบสถวัดพลับพลาจังหวัดนนท์ พระดีที่ยังราคาเบานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับ แต่แต่ละบล็อกก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเฉพาะ เหรียญบล็อกธรรมดานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูภาพรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับ เหรียญมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือครับ หลังเหรียญนะครับ มียัน มีบอกพิธีการจัดสร้างนะครับ ครับ เรามาดู ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูที่หูเหรียญกันก่อนเลย หูเหรียญนะครับ มีลักษณะกลม ไม่นูนจนเกินไปนะครับ และสังเกตด้านในนะครับ จะมีลักษณะเป็นสองชั้นนะครับ มีวงด้านในอีกหนึ่งชั้น หูเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็นสองชั้น ต่อมาครับ มาดูที่กระหนกนะครับ กระหนกสองด้านจะ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่มีความคม บางนะครับ คมชัด มีมิติ ลักษณะกระหนก จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ต่อมาครับ เรามาดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญมีสันมนนะครับ รับกับ รับกับ เหรียญนะครับ รับกับทรงเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ โค้งมนนะครับ สังเกตขอบเหรียญด้านในดีๆนะครับ จะมีเส้นซ้อนนะครับ นี่นะครับ มีเส้นซ้อนวิ่งอยู่ รอบเหรียญนะครับ เส้นซ้อน ต่อมานะครับ ดูลักษณะเหรียญนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไว้เป็นแอ่งกระทะนะครับ บริเวณขอบเหรียญจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ จนชนองค์หลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ เป็นแอ่งกระทะ โดยรอบเป็นแอ่งกระทะ จุดตำหนิจุดแรกนะครับ สำหรับบล็อกธรรมดานะครับ ให้สังเกตนะครับ ตรงใต้กระหนกลงมาเนี่ยครับ จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆคมๆอยู่หนึ่งจุดนะครับ เราต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสึกนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ดูเหรียญสึกนะครับ เพราะเหรียญสภาพสวย รายละเอียดครบถ้วนนะครับ ดูง่าย ถ้าเกิดเราไปเจอเหรียญที่สภาพสึกลงมาหน่อยนะครับ อาจจะต่อรองราคาได้นะครับ แล้วก็ อ่าเอาไว้ใช้ก็ดีนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่พิธีดี สภาพนี้ไว้ใช้ได้นะครับ นี่นะครับจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ใต้กระหนกด้านขวาของเหรียญนะครับ อยู่หนึ่งเม็ดนะครับ บางๆเล็กๆนะครับ แต่ก็มีความคม เนี่ยครับ เม็ดไข่ปลานะครับ ชนใต้กระหนกนะครับ ชนขอบเหรียญด้านในนะครับ หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลึกนะครับ ขอบข้าง รายละเอียดคมชัด ครับ หูเป็นแอ่งลงไปเลย ลูกตานะครับ สังเกตลูกตาลึกนะครับ มีมิติลงไปนะครับ แต่ให้สังเกตนะครับ อ่า ดวงตาหลวงพ่อนะครับ ด้านซ้ายจะใหญ่กว่าด้านขวานะครับ เกตนะครับ ดวงตาหลวงพ่อนะครับ ด้านซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ จะใหญ่กว่า ดวงตาด้านขวานะครับ รายละเอียดนะครับ คมนะครับ นี่นะครับ ขนาดเหรียญใช้แล้ว สภาพคม จีวรนะครับ มีความคมนะครับ ขนาดลักษณะใช้แล้วนะครับ สภาพใช้นะครับ มีความคมนะครับ ต่อมานะครับ มาดูอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ นี่นะครับ บริเวณหัวเข่าด้านขวาของหลวงพ่อนะครับ จะมีลักษณะเนื้อเกินนะครับ แล้วก็มีเม็ดประมาณไข่ปลาสองเม็ดใกล้ๆกันเรียงกันอยู่นะครับ บริเวณนี้ จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับ เนี่ยครับ จะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเม็ดไข่ปลาสองเม็ดอยู่คู่กันนะครับ ตรงขอบด้านในเลยครับ จะเป็นลักษณะขอบขาดไป นี่ฮะจุดสังเกต จุดนี้ดูง่ายนะครับ บริเวณหัวเข่า ด้านขวา นี่นะครับ เป็นลักษณะเนื้อเกิน เนี่ย เป็นหนึ่งจุดนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตชายจีวร ด้านซ้ายมือหลวงพ่อเนี่ยครับ จะแตกออกมานะครับ คมๆปลายคมๆเลยนะครับ เน้นคมชัดนะครับ เนี่ยนะครับ ปลายแหลมๆคมๆเลย จะมีความคมนะครับ ต่อมานะครับ ชายโครงด้านขวาหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้น ริ้วๆออกมานะครับ คล้ายๆ อ่า เป็นเส้น เส้นขนแมวออกมาครับ เส้นเสี้ยน เนี่ยครับ จะมีลักษณะอย่างนี้ เป็นเส้น เส้น เส้น เนี่ยครับ ตะแคงดู พลิกดูหาเหลี่ยมดู จะมีเส้นอยู่ตรงซอก แขนด้านขวานะครับ ชายโครง ต่อมานะครับ เรามาดูที่โค้ดนะครับ ตัวตอกนะครับ โค้ดจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้สังเกตโค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับ ถ้าโค้ดถอดจะไม่ลักษณะนี้นะครับ นี่สภาพเหรียญใช้นะครับ มีความสึกโค้ดตอกก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตโค้ดตอกนะครับ จะมีขอบที่คมนะครับ ขอบคมชัดเจนนะครับ และลึกนะครับ ไม่เหมือนโค้ดถอดนะครับ ถ้าโค้ดถอดออกมา จะมีลักษณะตื้นเบอร์นะครับ นี่นะครับ จะมีชั้นมิติของการตอก ถ้าเหรียญสภาพสวยๆนะครับ ก็จะเห็นเส้นเสี้ยนชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับโค้ดตอก ไม่ใช่โค้ดถอดถอดออกมาจากในบล็อกนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับ คำว่าเกษมนะครับ สระเอ จะมีเส้นเนื้อเกินแตกออกมานะครับ หนึ่งเส้น เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ มีเส้นเนื้อเกินแตกออกมา บริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นเนื้อเกินแตกออกมาหนึ่งเส้น นะครับ เส้นเนื้อเกิน แตกออกมาเส้นหนึ่งนะครับ ตะแคงดู เนี่ยครับ เป็นจุดเล็กๆบริเวณนี้ เนื้อเกินเล็กๆคมๆนะครับ หนึ่งเส้น ต่อมานะครับ ลองพลิกดูด้านหลังเหรียญนะครับ หูเจาะนะครับ มีลักษณะ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ บ่าหูเหรียญนะครับ มีเนื้อคีบเนื้อเกินนะครับ เป็นธรรมชาติ ของพับปั๊มออกมาเลย ผิวเรียบตึงนะครับ สังเกตด้านซ้ายนะครับของบ่าหูเหรียญนะครับ จะมีลักษณะเป็นรอยพับนะครับ พบเจอในแทบทุกเหรียญนะครับ มีลักษณะ เป็นเหมือนรอยพับอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ นี่ครับ รอยพับแบบนี้ นี่นะครับ เป็นลักษณะ <coughs> ขออภัยครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ลักษณะผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ <coughs> สังเกต ตามตัวหนังสือนะครับ จะมีเนื้อเกิน เนื้อเกินเนื้อซ้อนนะครับ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ เอาอ่างเนี่ยครับ ก็จะมีลักษณะ เนื้อเกินนะครับ ซ้อน งองูหางคมๆนะครับ แตกออกมา <coughs> ตรงสังเกตตรงคำว่าวัดนะครับ ดอเด็กข้างล่างจะเป็นลักษณะนี้ครับปลายหางดอเด็ก เนี่ยนะครับ จะมี ลักษณะยุบลงไปนะครับ เป็นเนื้อ ติ่งอย่างนี้สำหรับบล็อกธรรมดานะครับ สังเกตดอเด็ก ละเอียดในตัวหนังสือกระหนกนะครับ สังเกตกระหนก มีความคมชัดมากนะครับ เป็นมิติแกะได้งดงามมาก กระหนกตรงนี้ มีความงดงามมากครับ มีมิติชัดคม ปลาย ปลายกระหนกนี่แหลมแหลมคมคมเลย ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ คมชัดเป็นแท่ง มาดูขอบข้างนะครับ ตัวตัด ตัวตัดเหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นสภาพใช้นะครับ ก็จะมีสึก ตรงบ่าหูเหรียญนะครับ จะมีรอย หยักชัดเจนนะครับ คมนะครับ ไม่ไม่เรียบตรงไปทีเดียว นี่นะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างตัวตัดนี่ ค่อนข้างหายไปนะครับ เพราะว่าสภาพใช้มา ให้สังเกตด้านขวาของเหรียญนะครับ สำหรับที่พอมองเห็นอยู่จะเป็นลักษณะคล้ายๆขอบสตางค์นะครับ นี่นะครับ ยังพอหลงเหลืออยู่บ้าง บ่าด้านขวานะครับ โอเคนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเกษมวัดพลับพลานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ